และแล้วก็มาถึงคิวของคีย์บอร์ดที่เรียกว่าจะปฏิวัติวงการกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าคีย์บอร์ดตัวนี้จะสามารถจัดเต็มได้มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย e-sport Gaming Custom คือใช้งานได้หมดเลยและประทับใจแน่นอน วันนี้ผมมากับแบรนด์อะไรครับ ผมมากับ asus ROG azoth 75% Wireless Gaming Mechanical Keyboard ครับทุกคน เท่าที่ผมไป research ข้อมูลมาคีย์บอร์ดตัวนี้จากเว็บต่างประเทศนะครับเขาให้คะแนนกันสูงมากๆ บางเว็บเนี่ย5เต็ม 5 บางเว็บ 9.5 เต็ม 10 บางเว็บ 10 เต็ม 10 คือมันเวอร์มาก ถ้าให้ตัวผมบอกทุกคนง่ายๆ คือมันรวมทั้งวงการอะมาอยู่ในคีย์บอร์ดตัวนี้ตัวเดียวอะรวมทั้งวงการคีย์บอร์ดนะปัจจุบันเลยนะ มารวมในตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ ทั้งสาย custom e-sport gaming RGB ทุกสายเลยวันนี้มารวมกันในคลิปนี้นะครับ ตัดสินใจไปพร้อมๆกันว่าจะตอบโจทย์การใช้งานกับทุกคนไหมนะฮะเรามาเริ่มแต่จุดเด่นและรายละเอียดกันก่อนนะครับ ขนาดของคีย์บอร์ดตัวนี้อยู่ที่ 75% นะครับ full ที่สุด ออปชั่นจัดเต็มที่สุดเท่าที่ทาง ROG ออกแบบมาเลยนะฮะ ตัวคีย์บอร์ดสามารถ custom hot swap ได้ เปลี่ยนสวิตช์ได้ ซึ่งตัวสวิตช์เนี่ยมีการสั่งงานที่รวดเร็วที่ปรับแต่งโดย ROG นะครับ ให้ความรู้สึกและการกดแป้นพิมพ์ที่สม่ำเสมอมากๆ แถมการประกอบของคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นรูปแบบ gasket ครับทุกคนเอาใจสาย custom จ๋าๆอีกด้วยนะครับ คือใครที่เป็นสาย custom น่าจะรู้อยู่แล้วว่า gasket เนี่ยถูกใจทุกคนแน่นอน และยังมีซิลิโคนมาให้พร้อมกันกระแทกถึง 3 ชั้นนะครับ เพื่อมอบอรรถรสในการพิมพ์เพื่อให้รู้สึกพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะฮะ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็นรูปแบบ 3 Mode ครับ โอ้โห จะมาเป็น Dual Mode ได้ยังไง ตัวนี้เป็น 3 Mode ครับ ทุกคนใช้งานได้ทั้งรูปแบบสาย Wireless แล้วก็รูปแบบ Bluetooth ตัว Bluetooth สามารถสลับระหว่างอุปกรณ์ได้ถึง 3 อุปกรณ์ด้วยกันนะครับ ในเวลาเดียวกันเลยนะ แล้วเขายังรองรับรูปแบบเทคโนโลยี ROG Speed Nova เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทาง ROG จัดการความหน่วงที่ต่ำนะครับ หรือว่า low latency ได้ดีมากๆ และสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 2,000 ชั่วโมงบ้าไปแล้ว 2,000 ชั่วโมง เกือบ 3 เดือนเลยโหดมากๆ คีย์บอร์ดตัวนี้มี knob มาให้ด้วยนะครับ ออกแบบเป็นพิเศษแบบ 3 ทางนะครับ ซึ่งไม่มีใครเหมือนแน่นอน พร้อมจอ OLED ที่มีลูกเล่นโหดมากๆ ทั้งปรับมัลติมีเดียได้ ฟังก์ชันการแจ้งเตือนและการปรับแต่ง โอ้โห คือมันเยอะมากๆนะครับ ค่อยไปเจาะรายละเอียดพร้อมๆกันว่าจะเป็นยังไงผมแยกส่วนนี้ไว้ให้เลยนะฮะ มีชุดสวิตช์ lube kit มาให้ด้วยนะครับ ปกติไม่มีมาให้ผมมั่นใจเลยคีย์บอร์ดหลายๆตัวนะครับ แต่คีย์บอร์ดตัวนี้มีน้ำมันหล่อลื่น KTOK GPL 205 GD0 มาให้นะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะใช้งานคีย์บอร์ดแบบ DIY ปรับแต่งเองอะพูดง่ายๆนะครับใช้งานสะดวกแน่นอน ผมจะบ้าตายนะเอาจริงๆคีย์บอร์ดแถมอุปกรณ์ lube มาให้ด้วยมันมาถึงขั้นนี้แล้วนะทุกคนไม่น่าเชื่อนะครับการสลับตัวนี้สามารถสลับโหมดได้ด้วยนะครับสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ Mac OS ใช้งานได้อย่างง่ายดายมากๆ โดยการกดฟังก์ชัน แล้วก็ปุ่มแท็บนะครับเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานระบบปฏิบัติการได้ด้วย ถัดมาคือส่วนของสีที่วางขายในท้องตลาด ตัวนี้จะมีสีเดียวเลยนะครับคือสีดำถ้าเอาจริงๆ เท่าที่ทางแบรนด์เห็นโปรโมทมาเนี่ยนะครับมันจะไปเข้ากับชุดเซต IMLab Mouse ครับทุกคนที่ทางแบรนด์ปล่อยไปก่อนหน้านี้นะครับใครที่มีเมาส์ตัวนั้นแล้วอยากจะซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้ไปเข้าเซตผมว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับและต่อมาคือส่วนของการรับประกันนะครับ2ปีเต็มๆจาก ASUS ROG เลยนะฮะส่วนของรายละเอียดสเปคนะครับนี่คือสิ่งที่เขามีมาให้นะครับผมรายละเอียดสเปคเนี่ยผมรวบรวมข้อมูลมาให้แล้ว ใครอยากจะเจาะรายละเอียดเชิงลึกสามารถกด pause และอ่านรายละเอียดสเปคได้แบบจัดเต็มนะครับถัดมาคือสิ่งที่เขามีมาให้นะครับมีอะไรมาให้บ้างคือมันเยอะมากครับทุกคนเปิดกล่องมาเนี่ยพูดง่ายๆเลยมีอุปกรณ์มาให้เต็มกล่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับการ lube ตัวคีย์บอร์ดและอุปกรณ์การใช้งานต่างๆ แถมตัวนี้เขาจะมีน้ำมันสำหรับ lube stab มาให้ด้วยนะครับ K-Talk 205 แล้วก็ lube สวิตช์ได้ด้วยนะพร้อมกับตัวสวิตช์สำหรับการฝึก lube อ่ะพูดง่ายๆมีมาให้เพื่อฝึก lube เลยนะครับ3สวิตช์นะฮะมี dongle มาให้ด้วยสำหรับขยายสัญญาณนะครับ USB Type C สำหรับเสียบเพื่อชาร์จพลังงานเข้าตัวคีย์บอร์ด สติกเกอร์ขาดไปไม่ได้เลยนะครับคู่มือการใช้งานและสุดท้ายคือส่วนของใบประกันนะครับดีไซน์การออกแบบของคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นรูปแบบ Gaming Mechanical นะครับรูปร่างหน้าตาของเขาขนาดอยู่ที่ 75% หน้าตา gaming จ๋าๆเลยนะครับผมบอกตามตรงเลยและเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายนะครับเพราะฟังก์ชันเนี่ยมันเยอะมากๆรวมทั้งสาย custom ด้วยจะเรียกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นสายไฮบริดก็ไม่ผิดนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับเพราะเขาเอาสุดทุกทางจริงๆทั้งวงการมาอยู่ในคีย์บอร์ดตัวนี้แล้วนะฮะส่วนของตัว knob นะครับตัวนี้จะมี knob มัลติมีเดียแบบ3ทางมาให้ในส่วนของฝั่งขวามือบนบางคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละครั้งแรกเลย knob 3ทางมันคืออะไรนะครับมันใช้งานยังไงรวมทั้งจอ OLED ด้วยเดี๋ยวทุกคนได้ชมกันนะครับผมทำส่วนแยกตรงนี้ตั้งค่าตรงนี้โดยเฉพาะเลยไว้ให้แล้วในส่วนของ Timestamp นะครับด้านล่างคลิปใครอยากจะข้ามไปดูส่วนนั้นเลยก็สามารถข้ามไปชมได้นะครับการเก็บรายละเอียดของสกรูต่างๆอยู่ในส่วนด้านหลังทั้งหมดนะครับถ้าเกิดอยากดูในส่วนของด้านในจะต้องจัดการหมุนตัวสกรูก่อนนะครับถึงจะสามารถจัดการ mod ส่วนของด้านในตัวคีย์บอร์ดได้นะฮะไฟสัญญาณ status ตัวนี้จะไม่มีไฟสัญญาณมาให้แต่ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะจะอยู่ในส่วนของหน้าจอมัลติมีเดีย OLED ทั้งหมดนะครับคือมันดีมากๆเพราะจะมีสัญญาณบอกในส่วนตรงนั้นทั้งหมดเลยนะครับตัวรูปแบบไฟของเขาตัวนี้เป็นรูปแบบ RGB North Facing Switch นะครับแถมตัวไฟสามารถปรับแต่งผ่านตัวโปรแกรมได้อีกด้วย ถัดมาคือส่วนของรายละเอียด Keycap นะครับ ตัวนี้ Keycap เป็น Cherry Profile นะครับ วัสดุเป็น ROG PBT Double Shot Keycap นะครับ ทุกคน โอ้โห มันสุดในรุ่นจริง ๆ วัสดุยังสุดอ่ะ ทุกคนลองคิดดูนะครับ เป็น PBT ด้วยใช้งานได้ยาวๆ ไม่ขึ้นเงาแน่นอนนะฮะลวดลายและการออกแบบตัวนี้ดูเผินๆอาจจะคิดว่า โอ้โหดำล้วนนะครับ แต่จริงๆ ไม่ใช่นะครับสำหรับ Keycap มันเป็นรูปแบบของดำแล้วก็กึ่งเทาเข้มนะครับ เป็น two-tone ให้อารมณ์ของคีย์บอร์ด custom ไปในตัว layout การใช้งานของเขาเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็น ANSI มาตรฐานนะครับ ผมรองรับภาษาอังกฤษเป็นหลักนะ ไม่แน่อนาคตถ้าเกิดแบบว่ากระแสตอบรับดีเนี่ย ทางแบรนด์ก็อาจจะทำคีย์ไทยออกมาให้เราได้ใช้งานกันนะครับ ต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปนะฮะ ดีไซน์ของด้านหลังเป็นยังไง ด้านหลัง bottom case เนี่ยจะมีลวดลายสวยงามมากๆนะครับ แถมมีตัวหนังสือ Republic of Gamers นะครับ ก็คือ ROG นั่นเองนะครับ ใครอยากจะดูด้านหลังตัวนี้พลิกมาดูเนี่ย สวยงามเหมือนกันไม่แพ้ด้านหน้านะครับ ส่วนของการลื่นมีมาให้ไหม ตัวนี้มีการลื่นมาให้ทั้งหมด 6 จุดนะครับ รวมตัวปรับระดับแล้ว และการปรับระดับเนี่ยสามารถปรับได้ถึง 3 ระดับด้วยการวัดตามหลักสรีรศาสตร์เลยนะครับ คือมั่นใจได้เลยนะครับ ถูกหลัก ergonomic แน่นอนระหว่างการใช้งานเนี่ยไม่ต้องกลัวปวดข้อมือแน่นอนนะครับเขาย้ำมาแบบนั้นเลยนะฮะ ปุ่มการเปิดปิดต่างๆ มีมาให้นะครับ ในส่วนของการ control ระบบ Connection นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบสาย Wireless Bluetooth เพราะคีย์บอร์ดตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าเป็นรูปแบบคีย์บอร์ด 3 Mode ใช้งานได้หลากหลายมากๆ แถม Bluetooth ยังสามารถใช้งานได้ถึง 3 device หรือเชื่อมต่อได้ 3 เครื่องในเวลาเดียวกันอีกด้วย ที่เก็บ receiver มีมาให้ไหมส่วนนี้ขาดไม่ได้ครับทุกคนเพราะที่เก็บของเขาเป็นรูปแบบแม่เหล็กด้วยนะ ตอนแรกผมก็ใจแป้วๆเหมือนกันนะ เพราะราคามันค่อนข้างสูงนะครับ จะแบบเอ้ยไม่มีที่เก็บ receiver มาให้ แบบว่าหายบ้างไม่หายบ้างก็คงไม่ได้นะครับ หลบสายตาได้ดีด้วยนะครับทำมา work มากๆเลยทีเดียว พอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้เป็นรูปแบบ USB Type C 2.0 Plug and Play เสียบแล้วใช้งานได้เลยนะครับ พลังงานของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้มาเจาะรายละเอียดกันบ้าง ตัวนี้พลังงานของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง 2,000 ชั่วโมงด้วยกัน รวมๆเกือบ 3 เดือนเลยครับทุกคนคือมันนานมากๆนะครับ แต่รายละเอียดองค์ประกอบอื่นนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าจะต้องปิดไฟ Lighting ทุกโหมดก่อนนะครับของตัวคีย์บอร์ด ถึงจะสามารถใช้งาน 2,000 ชั่วโมงได้ รวมทั้งจอ OLED ด้วยนะครับ อันนี้บอกทุกคนไว้นะฮะ รายละเอียดวัสดุของเขาเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากน้ำหนักและขนาดกันก่อน ตัวนี้น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 1,160 กรัมนะครับ ไม่รวมสายนะครับทุกคน ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่มีน้ำหนักพอสมควรถึงแม้จะเป็นคีย์บอร์ดรูปแบบ 75%ก็ตามนะครับ แล้วตัวเคสของเขาเป็นยังไง ตัว top ด้านบนจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมทำไมน้ำหนักมันถึงเยอะนะครับ เพราะด้านบนตัว top เป็นอลูมิเนียมคุณภาพสูงนั่นเอง บวกกับตัว bottom case นะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมด ในส่วนของด้านล่างกับด้านบนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ถัดมาส่วนของเพจตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเพจนะครับ พร้อมกับ PCB ตัวนี้เป็น Hot Swappable PCB รองรับการใช้งานสูงสุดถึง 5 pin ด้วยกันใช้งานได้ทุกสวิตช์บนโลกใบนี้ณปัจจุบันเลยนะครับ ถัดมาคือส่วนของโฟมครับทุกคนเป็นส่วนที่พิเศษมากๆ เพราะเขาจัดการ mod โฟมมาให้ถึง 3 ชั้นด้วยกัน ส่วนแรกคือส่วนของขอบซิลิโคน gasket นะครับเอาจริงๆ ตรงนี้มันถือว่าไม่ได้นับเป็นส่วนแรกนะเป็นส่วนเสริมมากกว่านะครับส่วนแรกจริงๆ คือส่วนของซิลิโคน pad ที่รองรับระหว่างเพจแล้วก็ PCB นะครับต่อมาคือส่วนของ Poron foam นะครับระหว่าง PCB แล้วก็ตัวเคส และส่วนสุดท้ายคือซิลิโคนโฟมนะครับในส่วนของ Bottom Case นั่นเอง และต่อมาคือรายละเอียดที่สำคัญมาก ๆ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นรูปแบบคีย์บอร์ด Mechanical Switch จากแบรนด์ ROG NX นะครับก็คือเป็นสวิตช์ของทาง ROG เองเลยนะครับในท้องตลาดจะมีทั้งหมด 3 แบบให้เลือกเลย ไม่ว่าจะเป็น Clicky Tactile Linear Blue Red Brown นะครับก็คือเป็นมาตรฐานนั่นแหละนะครับ ครบทุกแบบที่เป็นมาตรฐานในท้องตลาดปัจจุบันเลยนะฮะ จุดเด่นของแบรนด์มีอะไรสำหรับ ROG นะครับ จุดเด่นเป็นยังไงบ้าง ใช้งานได้ยาวนานมากนะครับ กดได้สูงสุดถึง 80 ล้านครั้ง แถมตัวสวิตช์เนี่ยยังส่งสัญญาณได้ไวมากๆนะครับ อยู่ที่ระยะ 1.8 มิลลิเมตรเท่านั้น คือมันต่ำมากๆครับ ทุกคนคือกดแล้วมันไปเลยนะครับ ถือว่าไวมากๆ ถัดมาคือส่วนของรายละเอียด stab นะครับ หรือ Stabilizer นั่นเอง ตัวนี้เป็น Costa Stabilizer Mouse เฮ้ย บางคนเพิ่งเคยได้ยิน Costa อะไรวะ พูดใหม่สิ แบบว่างงๆ มันคืออะไรวะเนี่ย ปรับตัวไม่ทันเลย คือปกติที่ทุกคนเห็นในท้องตลาดจะเป็นรูปแบบของเพจเมาส์ใช่ไหมครับ ที่สามารถถอดออกได้เลยสำหรับคีย์บอร์ด gaming ส่วนใหญ่นะ แต่ว่าตัวนี้เป็นรูปแบบ stab ที่สามารถถอดออกได้เลยเหมือนถอดสวิตช์อะทุกคนคือมันแจ่มมากๆนะครับ แกะขึ้นมาได้เลยแล้วก็ยัดกลับไปที่เดิมได้เลยนะครับทำไมถึงทำมาแบบนี้ก็เพื่อจะง่ายต่อการ lube และใช้งานตัว stab นั่นเองนะฮะ และตัว stab เขาทำการ lube มาให้หรือยัง ตัวนี้ทำการ pre-lube stabilizer มาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ คือแกะกล่องออกมาพร้อมใช้งานเลยน้ำมันเยิ้มๆเลยทุกคนสามารถใช้งานได้แบบจัดเต็มตั้งแต่แกะกล่องเลยนะฮะ ถัดมาคือรายละเอียดอุปกรณ์เสริมนะครับ ตรงนี้จะไม่เจาะรายละเอียดก็คงไม่ได้นะครับ เพราะอุปกรณ์ของเขาเนี่ยจัดเต็มจริงๆ ชุด kit อุปกรณ์สำหรับ lube สวิตช์เนี่ยมีมาให้แบบครบชุดเลยนะครับ ทาง ROG เขาเน้นย้ำมากๆเลยสำหรับส่วนนี้ เพื่อสาย DIY Custom ทั้งหลาย ทั้งคนที่ไม่มีพื้นฐานการ Custom เลยและมีพื้นฐานอยู่แล้ว ให้ใช้งานได้แบบสบายมากๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมเลย เพราะเขามีมาให้อยู่แล้วทั้งตัวน้ำมันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหล่อลื่น K-TOX 205 นะครับ เป็นน้ำมันมาตรฐานสำหรับการ lube สวิตช์โดยเฉพาะแบบครบชุด แถมตัวสวิตช์มาให้ลอง lube ด้วยนะครับ 3 ชิ้นสำหรับใครไม่อยาก lube แบบเอ้ยตัวสวิตช์ในคีย์บอร์ดไม่อยากแกะอะไรแบบนี้เขามีมาให้ถึง 3 ชิ้นเลยนะครับ เรียกว่าเอาใจทั้งสาย gaming และสาย custom ในตัวเดียวจริงๆ ถ้าใครอยากลองฝึก lube ใช้งานหรือ mod สามารถทำได้แบบจัดเต็มง่ายๆนะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยมีคุณภาพมากๆทั้งนั้นเลยนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของทาง ROG โดยเฉพาะเลย แม้กระทั่งฝาและตัวใส่น้ำมันน่ะยังเป็น ROG ทุกคนคือมันเยี่ยมมากๆเลยนะครับรายละเอียดจัดเต็มขนาดนี้ลองไปฟังเสียงของเขาหน่อยดีกว่านะครับว่าลักษณะเสียงจะเป็นยังไงนะฮะ ถัดมาคือส่วนของฟังก์ชันไฟและมัลติมีเดียนะครับ เริ่มจากมัลติมีเดียกันก่อนสามารถปรับอะไรยังไงได้บ้าง แยกย่อยการปรับได้ 2 ส่วนหลักๆนะครับ คือส่วนของ knob และการปรับ manual นะครับ มีจอ OLED เพื่อแสดงผลการใช้งานให้ด้วย การปรับทั้ง 2 แบบสามารถแสดงผลได้ทั้งคู่นะครับฝั่งซ้ายทั้งหมดจะมีstatus บอกการเชื่อมต่อแบบชัดเจนนะครับ ทั้งปุ่มล็อกต่างๆ เมื่อกดใช้งาน Caps Lock Scroll Lock Windows Lock ใดๆเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ด้วย บอกรูปแบบการ Connect นะฮะ รวมถึงแบตเตอรี่ และการใช้งานค่า PC System ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจอรูปแบบ OLED ที่เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ ที่ทาง ASUS เนี่ยนำมาอยู่ในคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะ ที่สำคัญตัวจอสามารถแสดงผลภาพหน้าจอได้นะครับ ที่ทุกคนเห็นกันนี่แหละหน้าจอมันเท่มากๆ แถมกำหนดภาพเองได้ด้วยนะครับ โดยกำหนดผ่านตัวโปรแกรมได้นะฮะ ถัดมาคือส่วนของตัว knob นะครับในการ control แบบ 3 ทาง เฮ้ยมันควบคุมยังไงว่าแบบ 3 ทางมึงเคยได้ยินลองอธิบายซิมันเป็นยังไง วิธีการควบคุมเนี่ยควบคุมโดยการกดเลือกโหมดการใช้งานกันก่อนนะครับ มีแยกย่อยทั้งหมด 5 ส่วนใหญ่ๆ คือส่วนของ Multimedia Lighting Brightness OLED Brightness Lighting Effect แล้วก็ส่วนของ Volume Control นะครับ 5 ส่วนหลักๆเลย ผมจะยกตัวอย่าง 2 ส่วนหลักๆ ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับในส่วนของ Volume Control แล้วกัน ก็เป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับโดยการดันขึ้นดันลงแบบปกติเลย เสียงก็จะลดก็จะเพิ่มปกติ แต่ที่เจ๋งคือมันกดลงได้ด้วยครับทุกคน ปกติจะกดข้างๆได้อย่างเดียว แต่ตัวนี้กดลงได้ด้วย เพื่อทำการ mute เสียงได้ด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของ knob แบบ 3 ทางครับ คือมันกดข้างได้กดลงได้ดันขึ้นได้ดันลงได้ คือมันครบทุกทางเลยทำได้หลากหลายมากๆ ไม่เหมือน knob ทั่วๆไปที่ทำได้แค่หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็กดลงนะครับหรือจะเป็นอีกตัวอย่างก็คือส่วนของโหมด Lighting นะครับที่สามารถควบคุมความสว่างได้ก็คือ Brightness นั่นเองไม่ว่าจะเป็นการดันขึ้นดันลงก็เป็นการเพิ่มลดตัวแสงนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นลดลงให้เห็นชัดๆเลยนะฮะแล้วถ้าเกิดอยากปิดแสงก็แค่กดลงไปทีเดียวเท่านั้นนะครับแสงก็จะดับเลยทั้งตัวคีย์บอร์ดนะฮะเท่แล้วยังใช้งานได้ดีหลากหลายด้วยใช่ไหมทุกคนถือว่าดีมากๆนะครับโปรไฟล์ฟังก์ชันนะครับตัวนี้มีมาให้ด้วยครับทุกคนโอ้โหมันจะ full อะไรขนาดนี้นะครับกดไปที่ฟังก์ชันบวกเลข1ถึงเลข6มีมาให้ทั้งหมด 6 โปรไฟล์ในการตั้งค่านะครับตัวนี้สามารถไปตั้งเพิ่มเติมได้ในส่วนของตัวโปรแกรมอีกด้วยนะครับเมื่อเลือกโปรไฟล์แล้วเนี่ยนะฮะจะมีการตั้งค่าแสดงผลบนหน้าจอ OLED นะครับแถมแต่ละโปรไฟล์เนี่ยจะมีภาพแสดงผลที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าหากใครอยากเพิ่มรูปสามารถไปตั้งค่าในส่วนของโปรแกรม Aura Sync อย่างที่ผมบอกไปนะครับใครที่ได้ไปก็ลองไปปรับใช้งานกันดูนะครับน่าสนใจมากๆฟังก์ชัน Control สามารถควบคุมได้นะครับเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว F1 ถึง F12 ก็เลือกเอาว่าจะใช้งานโหมดไหน ถัดมาคือส่วนของ Navigation นะครับ มีสกรีนมาให้ชัดเจนนะครับ พร้อมบางปุ่ม แยกปุ่มมาให้ เพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นรูปแบบ 75%นั่นเองนะครับ ส่วนของฟังก์ชันเสริมนะครับ ตัวนี้จะมี System Mode นะครับ คือส่วนแรกคือการปรับเปลี่ยนระบบปฏิบัติการนั่นเอง โดยการกดไปที่ฟังก์ชันบวกแท็บนะครับ จะใช้งานกับ Windows หรือ Mac ก็กดที่ส่วนนี้ ต่อมาคือส่วนของฟังก์ชัน Macro นะครับ ปกติไม่มีให้เห็นในคีย์บอร์ดราคาถูกๆนะสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ กดไปที่ฟังก์ชันบวก Alternate ก็จะสามารถใช้ส่วนของ Macro ที่เราตั้งค่าไว้ได้นะฮะและส่วนสุดท้าย Windows Lock ขาดไปไม่ได้นะครับสำหรับสาย gaming โอ้โห e-sport จะไม่มี Windows Lock มาให้ก็แปลกๆนะครับ ตัวนี้มีมาให้ใช้งานได้แบบสบายๆนะครับโหมดไฟและปุ่มการใช้งานของเขาถัดมานะครับ มีอะไรบ้างแยกย่อยการตั้งค่าได้กี่แบบ ตัวนี้เอาจริงๆมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ แต่ปรับได้หลากหลายมากๆ ผ่านตัวโปรแกรมก็ได้ หรือจะปรับผ่าน knob ก็ได้นะครับ สามารถตั้งค่าได้ แต่ผมจะไปเน้นที่การ manual แล้วกันนะครับ เพราะส่วนนี้มันพิเศษมากๆสำหรับสาย gaming หลายๆ คนที่แบบว่ารุ่นเก่าแล้วทำความเข้าใจได้ง่ายๆเนี่ยนะครับจะชอบกันแน่ๆสำหรับส่วนนี้นะครับ วิธีการตั้งค่าและการใช้งานแบบกด manual เนี่ยตั้งค่ายังไงบ้างนะฮะกดไปที่ฟังก์ชันบวกซ้ายขวานะครับจะเป็นการเลือกโหมดต่างๆ แต่ละโหมดเนี่ยจะมีชื่อแสดงผลบนหน้าจอ OLED มาให้นะครับ มันเรียบหรู มันดูดี มันพรีเมียมอะไรขนาดนี้ เลือกโหมดไฟยังมีขึ้นจอ LED อ่ะทุกคนคือเจ๋งมากๆนะครับ การลดแสงเพิ่มแสงตัวนี้สามารถกดได้ที่ฟังก์ชันบวก up แล้วก็ down นะครับ แต่สำหรับใครไม่ถนัดอยากจะปรับในส่วนของ knob ก็ได้นะฮะ เพราะมันสามารถใช้งานร่วมกันและควบคู่กันได้นะครับถัดมาคือส่วนสุดท้ายนะครับคือส่วนของปุ่ม Reset All Setting นะครับกดไปที่ฟังก์ชันบวกปุ่ม Escape หรือ ESC กดแค่ครั้งเดียวไม่ต้องกดค้างอะไรเลยนะครับระบบไฟเนี่ยเสถียรมากๆนะฮะก็จะทำการ Reset ระบบทันทีนะครับและนี่คือคีย์บอร์ดที่ผมมั่นใจว่าจะมาเปลี่ยนวงการให้ยกระดับตัวเองไปอีกขั้นเลยนะครับสำหรับ ROG azoth 75% ตัวนี้ จากที่ผมได้รีวิวมาหลาย ๆ ตัวบอกตามตรงเลยนะครับว่ามันน่าทึ่งมาก ๆ จากที่ผมไม่เคยเห็นตัวไหนครบเครื่องนะครับและตอบโจทย์ได้มากขนาดนี้ ทั้งวัสดุการใช้งานฟังก์ชันการปรับแต่งการเชื่อมต่อการปรับเปลี่ยนที่เข้ากับยุคสมัยที่support ทั้งสาย custom และ e-sport บวกกับสาย gaming เข้าไปอีกนะครับ รวมแบบไฮบริดเข้าไว้ด้วยกันเลยนะครับ แบบลงตัวมาก ๆ ทั้งวงการจริง ๆสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้สำหรับใครนะครับอยากจะสั่งซื้อรายละเอียดผมทิ้งไว้ในส่วนของด้านล่างในส่วนของ description แล้วนะครับสำหรับ asus rog azoth ตัวนี้สั่งซื้อกันได้ สุดท้ายอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ